สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องเชิญพล Official ครับบรรยากาศสดๆช่วงเวลา1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 5 นาที นะครับผมสวัสดีครับผม ตอนนี้แสงสีเสียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอ check sound นะครับ พี่น้องครับเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้ว วันนี้มาสนุกด้วยกันครับ ประเดิม พี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง แสงสีเสียงเต็มระบบ โอ้วันนี้สุดยอดเลย สวยงามมากครับ พร้อมแล้ว สวยงามมากเลยอ่ะ
คักเนี่ยพูดแล้ว
โอ้ย ย่อมย่อมต้องย่อมอ่ะ ต้องยอม
นี่แหละก็คือ
พูดนะ
เริ่มยี่เข้าที่เข้าทางแล้วนะ
แมน
สุดยอดดีๆป้า
ทำบไก่ได้ <laughs> สวยงามมากเลยสินนท์ สุดยอดมากเลย ตอนนี้เราพร้อมทุกระบบแล้วนะครับ เหลือ check sound แล้วก็จวดเลยครับ
พร้อมแบบ100 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
150แล้ว
150%
อืม เอากล่องจะขึ้นมืดแท้ พูดนะ
ครับเนาะ
โอ้โห สวยงามมากเลย เตยเอนเตอร์เทนเมนต์คือสิยิ้มเนาะมื้อนี้เนาะ
กระเดื่องกระเดื่อง
ได้ล่ะ
ตึช ตึช
เตยเอนเตอร์เทนเมนต์หลากสายแล้วพุ่น
เต
พุ่นไปสัมผัสแหน่ พร้อมใจบ่มื้อนี้พุ่นน่ะ เร็วๆๆๆ อัน ไปสัมผัส
ไปที่ละ
ไปมา เราออกไปหน่อย
สวัสดีครับเฮียตุ้มตาม
สวัสดีครับเฮียตุ้มตาม
ประทับใจในทีมงานไหมครับวันนี้ครับ
เรื่องทันใจมากครับ
แต่มันได้ยังเสียในแม่ที่ใจแต่กูนาเลยทุก
ใจ
ยิ้มยิ้มได้มั้ยนี่เมื่อวานนี้ห่างยางคนมีประมาณ50รอบ
มือไหล
เริ่มแต่ทุ่มหนึ่งยางลบไปลบมาลบไปลบมาเลย
ใจห่อนน้ำทีมงานกับสุตุน
ครับ
มันหลายโพดจอน่ะมาหมดนานเนี่ยเอาจอออกเลยแล้วเอาทางหน่อยให้มันคล่องคือเก่า
บอดออกจังไหนบอดโจยี่ใส่ทักขางลำโพงอีกเมีย
นี่นั่นว่าแล้วไอ้บ่
ยี่ใส่ขางลำโพงอีกเมีย
เฮ็ดคักโพดเดี๋ยวมีเงินจ้าง
เออ เมื่อนี้ยืนยันจากผู้จัดถึงเวลา
ตี 3ครับ
ตี 3 มาเด้อพี่น้อง
ตี 3มาเลยพี่น้องครับ
เขาตี 3เราก็ตี 3เขาตี 4เราก็ตี 4
เนี่ย
สุดยอดสุดยอด
ครับ
เขาเท่าไหร่เราเท่านั้น
เท่านั้น
ครับ
แต่ความมวลวัดกันเลยมันบ่
แน่นอนเลย
เตยเสด็จอย่างเดียวมื้อนี้
สังเกตบ้างบ่ วงสาวหน่อยเล่นนี่ เพลงช้าแค่เพลงบอสโจเพลงเดียว
<laughs>
สังเกตป่ะ
เสด็จอย่างเดียว
เราไม่ได้ซ้อมเยเลย
ไม่มีเพลงช้าเลย
ไม่ได้เศร้าเลย
มีเพลงบอสโจเพลงเดียว
ครับ
แค่นั้นเองที่เหลือก็คือบึ้มบุมบั่ม
ครับ
การันตีความมวลได้เลย
แน่นอน
อ่ะมื้อนี้ขอให้วิกแตกปังๆมันๆครับกับทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับให้กำลังใจกันหลายๆครับ
ครับ ขอให้วิกแตกปัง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 ครับผม เพิ่นยิ้มได้ไหมเนี่ยเพิ่นยิ้มได้ไหมเจ้าหน่อยก็ไปหาดมเกหน่อยเท่านั้นตัว
ปลอดฟ้าปลอดฝนให้ได้เรียนแซ่บๆทุกมื้อครับพี่น้องครับ
ตั้งแต่ลงกรุงเทพวันนี้แหละแซ่บสุดแล้ว
เนาะ
อีหลี
แซ่บก็หมอลำกับไฟแล้ว
โอ้ย พากันไปนอนไสเมื่อคืนนี่เอาถามแหน่เมื่อวาน บักจางไปสายบักจางมา ลูกพี่พบพาไปนอนทั้งไหนบัวสัน
นอนรองานนี่ล่ะ
เอา บอปกติมานอนหน้างาน
เนี่ยเด้สามอาจารย์อาจารย์มอสครับอาจารย์เบน
บอลมันมีหมอง อาบน้ำกันเลย
เพราะว่า
นะครับ อาจารย์พบนะครับผม
เห็นนัดกันอยู่ไปหาหมองนั่นหมองนี่อยู่เมื่อวานนี่
นัดแต่บ่ได้ไป
แม่นบอ
คันผู้เฒ่ามาอยู่นี่จะได้เห็นซีนไม่รุ่นรถ
ไปนอนซื้อๆ
คันผู้เฒ่ามาเนี่ยยังไม่ยั้งหรอก
พักผ่อน ถ้าน้องพักผ่อนให้เต็มอิ่มโดนๆถึงนอนเต็มอิ่มมือหนึ่ง
แม่นบ่เนาะ
ยอด
อ่ะพี่น้องครับมาเด้อครับพี่น้องครับ โอ้ยพุ่นอ่ะ
มันเรียนมาไทยดีๆไปพี่น้องเบิ่งประทัดเมื่อกี้เนี่ยโอ้
ฮะ
ว่า
เปิดรถ
เปิดดีๆแบบว่าเอาเสียงเปรียบเลยว่า สาวน้อยสเตทไลท์โชว์แปลว่ายังไงครับ
โอ้
สาวน้อยสตาร์กี
ฮะ
โอ อาร์ สโอนโนไอ
<laughs> อลิกอลิสเต้นเต้นเอ้ยเอ้ยเต้นแล้วเต้นแล้ว บอสสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ใหญ่สวัสดี
สุดยอดเลยวันนี้ ยิ้ม สวัสดีครับสวัสดีครับผม
กินก๋วยเตี๋ยวกับพี่แม่กินในเครื่องเดียว
เอ้า
เดี๋ยวเห็นเสียงงามไหล
เฝ้าเนี่ยเขามาเลยมาเนี่ย โอ้ เฝ้าเขามาเลยแม่ เอาพี่เบนอะไรเอา
สวัสดีครับ
ผม
ครับผมครับผม
โอ้ยโจยมนินทร์
ไปปาด
เฮ็ดให้
โอ้
ตัวว่าเป็นเบิดก็เบิดว่าหน่อยล้านไหม
กำลังเห็นได้นี่กำลังเห็นได้นี่ ปาด
เอาใส่ตะขักหน่อยเนี่ย ใส่เลือดนัก
ปาดพี่น้อง
เอาไอ้พวกอันนี้เอานี้มาหันด้วย โอ้ย เอาด้วยวันนี้เริ่มเลยไอ้ โอเคครับ
สุดยอดเลย เอาให้เราบังดูจักรอบ
เอาไรตั้งเด้อมาหันไอ้เบนถ่ายไรตั้ง
เช้าเซ็กเดี๋ยวเช้าเซ็ก
<laughs>
แต่5,000แล้ว
นี่ยัง
ไลฟ์สด
คนดูเหรอ
สายเลือดนักสู้
โอ้
โจยมนินทร์ พร้อมครับ
I say, why does it feel so good? So getting what I want, boy. Why does that make you so mad?
โอ้
You see, why does it feel so good? So good to be bad. 'Cause if it's trouble that you're looking for, oh baby, here I am. So good to be bad.